ในช่วงเดือนกันยายนของปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ที่มหาสมุทรบอลติกนะครับ มันก็ได้มีสัญญาณการขอความช่วยเหลือดังมาจากเรือลำหนึ่ง ที่เมื่อทางเจ้าหน้าที่กำลังติดต่อจะกลับไปหาเนี่ย อยู่ๆสัญญาณเรดาร์ของเรือลำนั้นนะครับ มันก็ได้ดับลงไป แล้วก็ไม่มีใครได้รับเสียงตอบรับจากสวรรค์อะไรมาอีกเลย เพื่อนๆเคยได้ยินเรื่องราวหายนะการจมไปของเรือลำหนึ่ง ที่ว่ากันว่าความน่าสลดของมันเนี่ยเป็นอันดับสองรองรองจากไททานิกเลยไหมครับ ซึ่งไอหายนะครั้งนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่อไม่ถึง ห้าสิบ ปีนี้ด้วยนะ ในยุคที่เราคิดว่าการเดินเรือเนี่ยน่าจะถูกรักษาความปลอดภัยได้มากกว่ายุคไททานิกแล้ว แต่ว่าไม่ครับ เอาเป็นว่าเหตุการณ์มันจะเป็นยังไง เราก็มาฟังกันเลยกันดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ครับ โดยตัวเรือที่อาจจะพูดถึงวันนี้นะครับ มันเป็นตัวเรือที่ชื่อว่า Ms Estonia ครับ ที่ได้ถูกออกแบบโดยบริษัทสัญชาติเยอรมัน เป็นเรือที่แบบโมเดิร์นมากในยุคนั้นสามารถจุคนได้มากกว่า สองพัน แล้วก็รถยนต์มากกว่า สี่ร้อย คันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งความเจ๋งของเจ้าเรือนี้เนี่ยมันอยู่ที่ว่ามันเป็นเรือขนส่งรถประเภท อาร์ โอ อาร์ โอ ครับ หรือว่า Roll on Roll off ซึ่งจะหมายถึงตัวเรือที่สามารถขนรถยนต์ไปได้บนเรือโดยไม่ต้องใช้เครื่องจักรอะไรนะครับ คือให้รถมันขับขึ้นไปเลยนั่นแหละ โดยที่ทางหัวเรือนะครับ มันจะมีประตูเปิดปิดเหมือนเป็นประตูเมืองเลยให้รถเหล่านี้เนี่ยได้ขับเข้าไปได้ครับ ซึ่งไอตัวเปิดประตูนี้เนี่ยมันจะถูกออกแบบมาให้เป็นเหมือนกับฝาเปิดหมวกกันน็อกนะครับ ลองนึกภาพดูว่ามันจะมีกระจกเปิดปิดข้างหน้าใช่ไหม ซึ่งจำไอ้ตรงนี้เอาไว้ดีๆนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นประเด็นในการเรือล่ม โดยก่อนการที่เรือ Ms Estonia มันจะได้ล่มนะครับ เรือลำนี้เนี่ยก็ได้ทำการล่องอยู่บนผิวน้ำมานานกว่า สิบสี่ ปีแล้วครับ ก็นับว่ายังทำประโยชน์ได้มากกว่าเจ้าเรือไททานิกนะ ซึ่งในระหว่างการทำหน้าที่ของมันเนี่ยมันก็ได้รับการซื้อขายไปมาอยู่ สี่ บริษัทครับ จนสุดท้ายเนี่ยก็ได้มาลงเอยกับบริษัทเดินเรือของประเทศเอสโตเนียที่มีชื่อว่า S-Line ในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นะครับซึ่งมันก็จะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากของประเทศเอสโตเนียในยุคนั้นนะ เพราะว่าการได้เรือลำใหญ่มหึมาขนาดนี้นะครับ มันจะเป็นเหมือนกับการเฉลิมฉลองให้กับประเทศเอสโตเนียที่เพิ่งจะได้เป็นเอกราชจากสหภาพโซเวียตมาไม่นานนะครับ และกว่า หนึ่ง ปีหลังจากที่มันถูกซื้อมาเนี่ย เจ้าเรือ Ms Estonia ลำนี้นะครับ ก็ได้ถูกใช้งานมาอย่างคุ้มค่าตลอดเลยครับ เพราะว่าประเทศเอสโตเนียนะครับ มันจะเป็นจุดหมายปลายทางของคนสวีเดนแล้วก็คนฟินแลนด์อย่างมากด้วยความที่ว่าวิวอันสวยใสของทะเลบอลติกเนี่ย มันทำให้ผู้คนจากสองประเทศนี้นะครับ หลั่งไหลมายังเอสโตเนียครับ แต่ถ้าว่าเบื้องหลังของการฟ้าใสนี้เนี่ย ทะเลบอลติกนะครับ มันก็มีความน่ากลัวที่แอบแฝงอยู่เหมือนกัน คือมันจะมีสภาพอากาศที่แบบแปรปรวนราวกับว่าผู้หญิงเวลามีเมนเลยนะครับ ที่แบบจมเรือแล้วไปหลายร้อยกว่าลำ พิสูจน์ได้จากแผนที่เรือล่มในมหาสมุทรนี้เมื่อกว่า สิบ ปีนะครับ ก็ได้มีพิกัดเรือล่มแบบนับสิบอะและเหตุการณ์ครั้งนี้เองนะครับ มันก็จะเป็นหนึ่งในอีกครั้งที่มาประดับในแผนที่การเรือล่มครั้งนี้เนี่ยแหละ ที่เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนของปี หนึ่ง เก้าเก้าสี่ หรือว่า หนึ่ง วันก่อนเรือล่มนะครับ Ms Estonia ก็ได้ออกจากท่าเรือโดยที่ไม่มีใครรู้เลยนะครับว่ามันจะเป็นการออกเรือไปในครั้งสุดท้าย ซึ่งในการเดินเรือครั้งนี้นะครับมันก็ได้บรรจุผู้โดยสารไปมากถึง เก้าร้อยแปดสิบเก้า เอาจริงๆก็คือมันไม่ถึงแค่ครึ่งของความจุที่เรือนี้จะรับได้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวสแกนดิเนเวียนนะครับ ที่เมื่อตอนเรือเริ่มออกเดินเนี่ยทุกอย่างก็ไปได้สวยใสดีครับไม่มีอะไรผิดปกติ จนกระทั่งเรือมันเริ่มแล่นออกมาทางกลางทะเลนิดหน่อยนี่สิครับ อาการของฟ้าฝนที่มันแสดงอำนาจแบบไม่ปกติเนี่ยมันก็เริ่มขึ้นครับ คือสาดโค้งสาดขึ้นอะไรที่สูงกว่า หก เมตรนะครับ ซัดเข้ามาที่ตัวเรือ Ms Estonia เนี่ยตูมตูมตูมจนทำให้ตัวเรือนะครับเริ่มโคลงเคลงอย่างหนักครับ แล้วก็ผู้คนบนเรือเนี่ยเริ่มเมาเรือเตรียมจะฮากแตกกันแล้ว จนบางคนที่เขามาล่องเรือนะครับก็ต้องขอกลับที่ห้องไปนอนก่อนครับ เพราะว่ากลัวว่าจะทนกับความโคลงเคลงของตัวเรือไม่ไหว แต่ถ้าว่ากัปตันของ Ms Estonia นะครับเขากลับมองว่า ฮึเรื่องคลื่นลมอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติ ช่วงฤดูใบไม้ร่วงแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นธรรมดาเลยที่จะต้องมีคลื่นลมอะไร กัปตันนะครับก็เลยเดินเรือต่อไปแบบที่ไม่ได้คิดมากอะไรครับ แต่ถ้าว่าเรื่องของลมเองเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่ปัญหาอย่างเดียวในตอนนี้นะครับ อีกหนึ่งปัญหาที่ได้แอบซ่อนมามันก็ได้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ก่อนเรือออกแล้ว นั่นก็คือในตอนที่มีคนเอารถมาจอดในเรือลำนี้นะครับเขาก็จอดแบบสเปะสปะกันมากครับ ไม่เป็นระเบียบอะไรเลยทำให้น้ำหนักของตัวรถนะครับมันถ่ายเอียงไปยังด้านหนึ่งของเรือเยอะเกินไปครับ ที่พอเรือออกเดินปุ๊บเนี่ยเรือก็เอียงอย่างเห็นได้ชัดครับทำให้พอเวลาคลื่นซัดไปซัดมาเนี่ยตัวเรือนะครับมันก็ยิ่งเอนขึ้นไปอีก ซึ่งหลายๆคนก็จะบอกว่าจริงๆแล้วนะครับไอ้เรื่องเรือเอียงนี้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ปกติมากเกิดขึ้นบ่อยครับแล้วก็ไม่ค่อยเป็นต้นเหตุของเรือล่มหรอก แต่ทว่ามันก็มีปัจจัยไปมากกว่านั้นนะสิครับก็คือกัปตันของเรือนะครับเขาได้แล่นเรือไปด้วยความเร็วแบบไม่เกรงใจพายุที่กำลังพัดอยู่เลย เพราะว่าเขาจะต้องการทำเป้าหมายให้เรือมันไปได้ทันเวลานะครับด้วยเหตุที่ว่าเรือนี้เนี่ยมันออกเรือสายมานิดนึงแล้วกัปตันนะครับก็เลยเหยียบคันมิดให้เต็มคันเร่งให้เต็มมิดเท้าเลยครับมันทำให้ตัวเรือเนี่ยได้โคลงเคงขึ้นอีกครับที่ต่อมาพอไอ้ตัวเรือมันสะเทือนขึ้นสะเทือนลงอย่างนี้เนี่ยไอ้ฝาหน้าเรือจำได้ไหมไอ้ที่แอดบอกว่าเอาไว้เปิดให้รถเข้านะครับมันก็โคลงเคลงงงเงงจนข้อต่อของมันหักดังโป้งครับและเสียงการหักของพวกมันเนี่ยก็ทำให้ผู้คนในเรือทั้งหลายแหละได้ตกใจกันเลยหลังจากนั้นไอ้ประตูกั้นน้ำก้อนนี้นะครับมันก็หลุดไปทั้งยวงเลยครับไหลไปกับสายคลื่นทำให้น้ำนะครับมันแตกทะลักเข้ามาในส่วนหน้าของเรือแบบตู้มเดียวแตกเร็วกว่าเรือไททานิคครับเข้ามาพุ่งพรวดเลยด้วยความที่ว่ารูข้างหน้าเรือมันใหญ่ไงซึ่งในระหว่างที่น้ำกำลังทะลักเข้ามาในตัวเรือนะครับสัญญาณความปลอดภัยของตัวเรือเนี่ยมันก็ได้ดังขึ้นวอวอลั่นเลยและระบบรักษาความปลอดภัยมันก็ได้ทำให้ตัวเรือนะครับแล่นช้าลง แต่ทว่าถึงแม้จะช้าลงไปขนาดไหนนะครับมันก็ไม่มีประโยชน์แล้วครับเพราะว่าตอนนี้ข้างหน้าของตัวเรือเนี่ยมันก็เป็นรูโหวโบเลยใหญ่ขนาดที่ว่ารับน้ำทะลักเข้ามาหลายตันตลอดเลยนะครับทำให้ภายในระยะเวลาเพียงแค่สิบหกนาทีเท่านั้นครับตัวเรือก็ถึงกับเอียงไปมากกว่าหกสิบองศาแล้วแล้วน้ำนะครับมันก็ได้ไหลทะลักพุ่งเข้าไปทุกรูที่มันมีรูโผล่ให้น้ำทะลักเข้าไปได้นะครับ จนทำให้ผู้โดยสารที่พักอยู่ในห้องล่างๆของเรือนะครับรับมือกันไม่ทันเลยทีเดียวบางคนนะครับก็ติดอยู่ในนั้นแล้วก็โดนน้ำท่วมตายฉับพลันเลยครับและที่สำคัญก็คือมีเยอะด้วยเพราะว่าจำได้ไหมว่าคนส่วนใหญ่ที่เขาไปเดินบนดาดฟ้าเรือตอนแรกนั่นนะเขาโดนคลื่นซัดกันจนเมาแล้วเขาก็เลยมานอนพักอยู่ข้างใต้ท้องเรือนี่ครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าไอ้คนที่ติดอยู่ใต้ท้องเรือแล้วตายไปก่อนตอนนี้เนี่ยก็จะนับว่าโชคดีไหมนะครับเพราะว่าฉากต่อไปนี้เนี่ยมันจะทรหดมากกว่านี้ครับ คือไม่กี่นาทีหลังจากที่น้ำได้ท่วมมายังห้องด้านล่างเรือจนเกือบหมดนะครับไฟของตัวเรือเนี่ยมันก็ได้ดับลงทำให้ผู้คนในตัวเรือนะครับใส่เกียร์ตีนหมาวิ่งหาทางเอารอดในความมืดแบบหัวชนหมงนู่นนี่ไม่ถูกเลยท่ามกลางเสียงกรีดร้องกระวนกระวายของผู้คนนะครับ ซึ่งในช่วงเวลานี้เนี่ยมันก็จะมีตัวเลือกให้เลือกสองตัวครับก็คือจะวิ่งหนีขึ้นไปตายบนเรือหรือว่าจะตายในทะเลนะครับเพราะว่าถ้าอยู่ในเรือยังไงเรือมันก็ต้องหักโป๊ะแล้วก็จมน้ำลงไปเหมือนเรือไททานิกอยู่แล้วใช่ไหมครับที่แบบถูกดูดลงวูบเดียวเลย ซึ่งก็น่าจะเป็นภาพที่ทุกๆคนน่าจะคุ้นกันดีหลายๆคนนะครับก็เลยเลือกไม่ยอมโดนดูดลงไปพร้อมเรือครับก็โดดลงน้ำดีกว่าครับซึ่งบางคนนะครับก็วิ่งไปกระโดดลงน้ำทั้งๆเสื้อเปล่าๆบางๆที่พวกเขาใส่เลยหรือบางคนที่โชคดีหน่อยนะครับก็จะคว้าเสื้อชูชีพลงไปแล้วก็โดดน้ำไปพร้อมกับมันครับแต่ถ้าว่าค่ำคืนนี้เนี่ยมันช่างต่างกับค่ำคืนที่เรือไททานิกจมซะหน่อยนะครับคือว่ามันไม่ใช่คืนที่น้ำสงบครับแต่ว่าเป็นคืนที่น้ำเนี่ยตีกันเป็นเกลียวคลื่นและชวัดเฉวียนไปมาครับคลื่นบางทีก็สูงกว่า ห้าหก เมตร ทำให้คนที่โดดลงไปในน้ำหลายๆคนนะครับหรือว่าส่วนใหญ่เลยดีกว่าก็ต้องตายไปเพราะโดนคลื่นโบกตบลงไปจมครับหรือบางคนที่ใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้นแล้วโดดลงไปเนี่ยก็ทนกับความหนาวเย็นไม่ไหวครับแล้วก็เป็น hypothermia หรือว่าอาการที่ร่างกายเรานะครับขาดความร้อนแล้วก็หนาวตายไปนั่นเองโหดมากแต่มันก็ยังจะพอมีส่วนผู้คนที่โชคดีที่สุดอยู่นะครับก็คือเหล่าผู้คนที่สามารถคว้าเรือชูชีพที่เป็นเรือยางเอาไว้ได้นะครับซึ่งก็มีแค่ไม่กี่ลำเท่านั้นหรอกพวกเขานะครับก็ได้นำเรือยางเหล่านี้ไปล่องลอยในน้ำแล้วก็รอความช่วยเหลือกันครับเอาเป็นว่าภาพตัดกลับมายังบนตัวเรือก่อนที่ก็ไม่ใช่ว่าพวกกัปตันเขาจะไม่ทำอะไรกันนะครับพวกกัปตันเหล่านี้นะครับก็พยายามส่งสัญญาณติดต่อไปหาเรือโดยรอบข้างครับเพื่อขอความช่วยเหลือแต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะเป็นไปได้ยากมากเลยนะครับเพราะทั้งสภาพอากาศในตอนนั้นเนี่ยมันก็ไม่เป็นใจครับซึ่งเมื่อติดต่อไปเรือลำอื่นก็ใช่ว่าจะคุยกันรู้เรื่องครับสัญญาณก็ติดติดขัดขัดคือบอกได้แค่ว่าเรือของเรามีปัญหา พิกัดเราอยู่ คือมันก็โดนขัดสัญญาณอะไรแบบนี้นะครับจนกระทั่งสื่อสารอะไรไม่ถูกเลยนอกจากนั้นนะครับไอ้ไฟฟ้าบนเรือตอนนี้ที่ได้โดนน้ำแตกทะลักเข้ามาเนี่ยมันก็โดนตัดทิ้งไปหมดแล้วครับ แต่ถึงขนาดนั้นก็ตามนะครับไอ้เหล่ากัปตันเรือที่ได้รับสัญญาณจากเรือ Ms Estonia มาเนี่ยเขาก็ฉลาดครับเขาก็ใช้วิธีคลาสสิกแทนคือถึงแม้จะไม่รู้พิกัดใช่ไหมแต่เขาก็รู้ว่าเรือ Ms Estonia นะครับมักจะเดินทางไปในเส้นทางซ้ำๆเดิมๆเพื่อรับส่งผู้โดยสารอยู่ทุกวันเลยกัปตันผู้นั้นนะครับก็เลยได้ขับเรือไปยังเส้นทางเดินของเรือ Ms Estonia นี่แหละเผื่อที่ว่าจะไปหาเจอเขาบ้าง นอกจากนั้นนะครับเขาก็ยังได้ทำการติดต่อไปยังสถานีกู้ภัยที่อยู่บนแผ่นดินใหญ่ของสวีเดนแล้วก็ฟินแลนด์อีกด้วย เพื่อที่จะทำการประสานงานแล้วก็หาคนมาช่วยเหลืออีกทีนะครับซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้ว่าพระเจ้าช่วยหรือว่ามีปาฏิหาริย์อะไรหรือเปล่านะครับ เพราะอยู่ๆเนี่ยมันก็มีสัญญาณเรดาร์ที่มาบอกจุดพิกัดว่า Ms Estonia นะครับอยู่ตรงไหนละติจูดอะไรลองติจูดเท่าไหร่ที่เมื่อส่งได้ปี๊บๆสองอันเท่านั้นแหละครับสัญญาณก็ดับวูบไปครับทางตัวเรือช่วยเหลือที่ได้รับสัญญาณแบบนี้นะครับก็พยายามบึดจ้ำบึดเข้ามายังจุดพิกัดที่เรดาร์มันชี้เลยครับซึ่งก็มาถึงเมื่อประมาณเวลาตีสองกว่าๆนะครับแต่ทว่าพวกเขาก็ไม่เห็นเรือ Ms Estonia แล้ว เพราะว่าไม่กี่นาทีก่อนหน้านั้นนะครับตัวเรือ Ms Estonia เนี่ยมันก็ได้ดิ่งจมลงไปอยู่ใต้น้ำแล้วเนื่องจากว่าน้ำที่มันทะลักเข้ามากไปทำให้ตัวเรือนะครับเอนมาถึงเก้าสิบองศาแล้วพอมันเอนเก้าสิบองศาเสร็จเนี่ยมันก็เปิดลู่เปิดทางให้น้ำได้ทะลักเข้ามาในทุกหน้าต่างเลยใช่ไหมครับส่งผลให้ Ms Estonia ได้ล่มลงไปใต้ท้องทะเลยังเวลาตีหนึ่งห้าสิบครับ ซึ่งในเวลาต่อมานะครับมันก็มีเรืออีกสี่ลำที่แล่นเข้ามาเพื่อจะรีบทำการช่วยเหลือนะครับที่เขาก็ได้พบกับผู้คนต่างๆที่บ้างก็พอจะลอยคอแล้วก็รอดอยู่ได้บ้างนะครับซึ่งคนที่ลอยคอและสามารถรอดอยู่ได้ส่วนใหญ่นี้เนี่ยพวกเขาก็จะมีอะไรที่เหมือนๆกันเลยครับก็จะเป็นคนที่แบบว่าเล่นกีฬาเยอะแล้วก็แข็งแรงนั่นเองส่วนคนที่ขี้ครอกแล้วก็สุขภาพไม่ดีกากๆนะครับก็จมน้ำหนาวตายกันไปหมดซึ่งแอดคาดว่าถ้าแอดไปตกทะเลในตอนนั้นก็คงจะเป็นกลุ่มขี้คอกเนี่ยแหละครับ หลังจากนั้นเวลาช่วงประมาณตีสามนะครับมันก็ได้มีเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์จากทั้งฟินแลนด์แล้วก็สวีเดนบินมากู้ภัยครับซึ่งวิธีการกู้ภัยของสองประเทศนี้เนี่ยมันก็แบบเฮฮาต่างกันมากนะคือประเทศฟินแลนด์นะครับเขาจะพยายามกู้ภัยแบบรอบคอบให้ทุกคนปลอดภัยครับโดยการเอาเฮลิคอปเตอร์เนี่ยค่อยๆหย่อนลงไปข้างล่างไปหยิบคนขึ้นมาบน hull ทีละคนสองคนครับหลังจากนั้นก็ค่อยๆขับเฮลิคอปเตอร์นะครับนำเอาผู้คนเหล่านั้นไปส่งยังบนเรือที่มาช่วยเหลืออยู่ แต่ถ้าว่าทางทีมพี่สวีเดนของเรานะครับไม่เลยครับแกไม่ได้ใช้วิธีที่รอบคอบแบบนั้นแต่กลับเลือกวิธีที่สวีวีวีแล้วก็อันตรายกว่านะครับ ก็คือสวีเดนเนี่ยเขาจะไม่หย่อนเฮลิคอปเตอร์ลงไปช่วยเหลือคนครับแต่จะหย่อนเชือกกับตะขอไปแทนที่จะเอาไปเกี่ยวพวกเรือชูชีพด้านล่างนะครับที่มีคนนั่งอยู่เต็มเลยหลังจากนั้นนะครับก็ใช้เฮลิคอปเตอร์เนี่ยแหละขับแล้วก็ลากเรือยางชูชีพเหล่านั้นไปยังเรือใกล้ๆที่เขาเข้ามาช่วยเหลือนะครับเอาคนไปส่งเรียกได้ว่าทำเอาผู้คนที่อยู่ในเรือชูชีพนะครับได้เล่นเกมผาดโผนอีกรอบเป็นการตบท้ายก่อนที่จะรอดชีวิตครับ ซึ่งเชื่อหรือไม่ว่าไอ้วิธีที่เสี่ยงๆแบบนี้ที่ชาวสวีเดนเขาได้ใช้เนี่ยปรากฏว่ามันสามารถช่วยเหลือคนได้หลากหลายมากกว่าทีมอื่นอีกเยอะแยะเลยนะครับโดยจำนวนทั้งหมดทั้งมวลของเหล่าคนที่เขาช่วยมาได้เนี่ยก็ว่ากันว่ามีมากถึงหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนเลยนะครับแต่ถ้าว่าถ้าเทียบกับจำนวนคนที่ขึ้นไปบนตัวเรือนี่ก็นับว่าน้อยอยู่พอควรนะคือจากเก้าร้อยแปดสิบเก้าคนเนี่ยประมาณหนึ่งในสิบเลยนะ นอกจากนั้นนะครับมันก็ยังมีรายงานการคาดการณ์ตัวเลขที่น่าสลดอีกครับคือเขารายงานว่าคนที่สามารถหนีรอดขึ้นมายังดาดฟ้าเรือได้สำเร็จนะครับก็จะมีเพียงแค่สามร้อยหกสิบคนเท่านั้นครับซึ่งก็หมายความว่าอีกหกร้อยห้าสิบกว่าคนเนี่ยต้องทรมานจมน้ำตายอยู่ไปใต้ท้องเรือ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้ได้สงบลงนะครับก็แน่นอนสิว่ามันจะต้องมีการสืบสวนหาสาเหตุว่าทำไมเรือลำนี้นะครับถึงได้จมลงและการสืบสวนมันก็เริ่มขึ้นครับซึ่งก็เป็นมหากาพย์อย่างมากที่อย่างแรกเลยคือเขาจะต้องกู้ซากเรือก่อนแล้วก็เอาไอ้ส่วนประกอบที่มันเป็นประตูหน้าที่พังๆไปนะครับกลับมาเพื่อจะมาตรวจสอบหาต้นเหตุว่าเอ๊ะมันพังไปได้ยังไงใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็จะเป็นการกู้เรือที่ทำได้ยากมากนะครับเพราะว่าซากเรือเนี่ยมันอยู่จมลงไปใต้ท้องทะเลถึงสามร้อยเมตรเลยครับซึ่งจากรายงานสืบสวนฉบับแรกที่ได้ออกมานะครับเขาก็บอกว่าไอ้การที่เรือจมนี้เนี่ยมันน่าจะมาจากการที่ตัวล็อกของไอ้ฝาหน้าของเรือนะครับมันไม่แข็งแรงพอครับทำให้พอคลื่นมันซัดเข้ามาเยอะๆนะครับไอ้ตัวล็อกที่มันล็อกอยู่มันก็เกิดหักเปาะออกไปครับเรียกง่ายๆก็คือเขาจะโบยไปยังบริษัทผู้ผลิตที่เป็นสัญชาติเยอรมันเนี่ยแหละ แต่ถ้าว่าทางบริษัทเยอรมันนะครับก็ได้ออกมาโต้ว่ามันก็เกิดขึ้นจากการใช้งานที่ผิดๆของพวกคุณเองนั่นแหละใครกันให้เอาเรือลำนี้ไปลงในคลื่นที่แบบหนักหนาแล้วก็วิ่งด้วยความเร็วซะแบบนั้นฝาเรือที่ปิดมามันก็ต้องพังนะสิ นอกจากนั้นเองนะครับเขาก็ยังมีการไปเจอหลักฐานหนึ่งที่น่าสงสัยอยู่ข้างๆเรือด้วย ที่มันจะเป็นรูของกำแพงเรือแบบเปิดโหว่เลยนะครับซึ่งเขาคาดว่าตอนออกเรือมาเนี่ยน้ำมันก็คงจะเข้ามาในนี้แล้วก็ค่อยๆไหลมาจมเรือลงทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยแหละโดยถ้าถามว่าไอ้รูรูนี้มันมาจากไหนนะครับเขาก็คาดว่ามันอาจจะมาจากการที่ตอนที่เรือเนี่ยนะครับเขาได้ขนส่งอุปกรณ์ทางการทหารอะไรแล้วมันเกิดอุบัติเหตุไปยิงตุ้มเรือโบหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นไปได้ไหมว่าไอ้ตัวเรือ Ms Estonia เนี่ยเขาได้ไปแล่นเรือชนกับเรือดำน้ำอะไรข้างใต้ครับเพราะว่าทะเลบอลติกนะครับมันก็ขึ้นชื่อว่าเป็นที่ฝึกรบของเหล่าชาติแถวนี้นะครับโดยเฉพาะชาติโหดสลัดรัสเซียนั่นเองก็อาจจะเป็นไปได้ครับว่ามันมีหัวเรือดำน้ำของรัสเซียเนี่ยมาปาดตัวเรือนี้เข้าไปแต่ถึงกระนั้นเองยังไงก็ตามนะครับเรื่องนี้เองมันก็ยังเป็นปริศนาที่เขายังถกเถียงอยู่จนกระทั่งถึงทุกวันนี้เลยนะคือถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะผ่านมาจนเกือบสามสิบปีแล้วนะครับมันก็ยังเป็นคดีที่ถกเถียงกันไม่หยุดประเทศนู้นก็โยนเป็นความผิดให้ประเทศนี้ประเทศนี้ก็โยนเป็นความผิดให้ประเทศนู้นนะครับจนทำให้เรื่องราวการที่ล่มลงของเรือ Ms Estonia นะครับมันโด่งดังพอๆกับเรือไททานิกเลยก็ว่าได้ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆอยากฟังเรื่องราวการจมของเรือไททานิกแบบละเอียดยิบนะครับแอดก็เคยทำไว้แล้วเดินแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเลยสามารถเข้าไปดูชมก็ได้นะครับหรือใครที่มี fan art เนี่ยก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับ และวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อ บ๊ายบาย